ไป กลัว เอาไหมเอาไหม ไป วิ่ง
พี่แอมดิ
วิ่งไม่ขึ้น ไอ้ขอบคุณครับ มาเดี๋ยวมัน
พี่แอม
มาแล้ว
ยื่นมือลงมาแล้วดึงก็นะ
ก็ไปช่วย อ่ะก็ขึ้นมาก่อน มาขึ้นมา ปีนขึ้นมา
เอื้อ
วิ่งไป เอาไว้เอาไว้ มาขึ้นไป เอ้ยระวัง โอเคต่อไปตามมะนาว มา ขึ้นมาขึ้นได้อยู่แล้วแหละสูง ขึ้นมา ขึ้นมา
เอ้ยเดี๋ยวได้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบมาเหยียบขึ้นมาสปีดเออ
เออ
มาขึ้นมาเลย ขึ้นมาเออ ต้องกระโดดตรงนี้ มาขึ้นมาเออ ขึ้นมาได้เลยกระดิ่งกระดิ่ง โอ้เสียยากระโดดลงไป อ้อม อ๋อ นี่
ไอ้มะนาวโดนลงไป
ก็ลบหน่อย ไป อาย มีท่ากระโดดไหมมีครับไปน้องโก้เป็นคนแรก
ท่าอะไรอะเมื่อกี้
อุ้ย
ท่าอะไร
เฮ้ยเกือบ มาดูท่าของพี่เอ็ม
ท่าหัวใจ
หนึ่งสองบินบินบิน
จอกจอกวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
ท่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
นี่สวนสนุกกองฟางของเรา
ใช่
ไปกันเลย
เดี๋ยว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 จ่ายเงินจ่ายตังค์คนละยี่สิบบาท
โอ้ยไปไปหาใบไม้ไปไปไป
เล่นรอดีกว่า มาแล้วจ้า อ้าวแล้วจ้า อ้าวคนขายหาย
อ้าว
เอาเร็วนี่ค่ะไม่เอาเงินใช่ไหม นี่นะ
มาโอเค
เย้ ไปกันเลย
ไป พ่อขาเล่นด้วย
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ยสนุกอ่ะ
มาเล่นซ่อนแอบในกองฟางห้ามออกจากกองฟาง ไปอ่ะใครเป็นพี่ขอเป็นเอง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจะหาแล้วนะ โอ้น้องโกเอ๋ไม่เนียนเลยอ่ะ เป็นน้องโกหรือเปล่าหรือจะเป็นน้องมะนาว ปองอ้าวทั้งคู่เลยปอง เห็นเจอมะนาวคนแรกมะนาวนับ
นับหนึ่งถึงสิบใช่ไหมพี่แอม
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเริ่มหาแล้วนะ อยู่ไหนกันนะ บ้างพี่แอม
บอกคนอื่นไม่เนียนตัวเองก็ไม่เนียน ไม่น้องโกอยู่ไหน
แล้วก็ชนะ
มาโอนอยออกขันแพ้เป็นหนอน
โอ้น้อยออก
โอนอย อ้าวโกแพ้ก็เป็นเดี๋ยวรอพี่ขึ้นมาก่อน
เริ่มหนึ่งสองสาม
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไป แปะ
โอ๊ยไอ้มะนาวเป็นหนอนหนีแล้ว เกิบเกิบไม่ได้ เกิบอ่ะอ้าวทำไมมะนาวไม่แปะ อ้าวผ้าหลุดแล้ว ซ้ำก่อนซ้ำก่อน โอ้โห ไปแล้ว อย่าโดนไม่โดน โอ้ my god สไลเดอร์ของเรา
เอื้อ พอแล้วพี่แอมหนูเหนื่อยแล้ว
อ้าวพี่กำลังสนุกเลยจับพี่ไม่ได้สักที ไปนะก็ นั่งอยู่บนนี้ เออตาย อ่าอ่าอ่า เอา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  เพื่อ
เฮ้ยกับ ดายัดตาเด้นี่ดายัดตีเท่นี่
เป็นยังไงกันบ้างสวนสนุกกองฟาง
สนุกมากเลยครับสนุกไหม
สนุกมากเลยพี่แอม
สำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมแล้วก็น้องมะนาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายกดติดตามให้ด้วยนะ
ไอเล่นแล้วเจ็บไว้ยายดีๆเด้อ
จ้า
จ้า
สนุกจังเลย
จังเลยเนี่ย
แม่